สวัสดีค่ะพี่น้อง
พูดอ่ะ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 เบิ่งดูเบิ่งดูมานวดแขนนวดขาให้แม่ได้บัดนี้พูดอ่ะพูดอ่ะ
มื้อนี้พา พาอีพ่อมาเยี่ยม
โพดโพดบักโพดโพดบักม่วบักแตง
มา มาอุดหนุน
โอ้ย
นางเอกเก๋สุภัตตา
โพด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 
เก๋สุภัตตาหวัดดีค่ะ
ค่ะ
นั่งขายของคือนั่งเคลียร์โทรศัพท์อยู่
เอาแค่กันได
ลูกค้าบ่มาซื้อเนาะ
ปลาคือว่าได้ปลาหมู่บ้านคือว่าไม่ให้แม่กินมันจัก
อืม
ช่วงว่างค่ะช่วงว่าง
โตแน่ปลาโอนก็ได้ด้วย
เป็นจั่งใดธุรกิจ
กะเรื่อยๆค่ะ
มีหยังแหน่มื้อนี้
วันนี้มีน้ำยาขนมจีนกับตำเหมือนเดิมค่ะ
แหลมบ่ไปไผสิไป
ตำน้ำยาไทยหรือน้ำยากะทิ
น้ำยากระเทิน
ดาราเนาะ
น้ำยากระเทินบ่
ดาราบ่ไปไผสิไป
ค่ะ
ชุดเท่าไหร่
ขาดไม่ได้
สามสิบ
พ่อ พ่อกินไหม
กินอะไร
ขนมจีน
กินข้าวปุ้น
ข้าวปุ้น
กินแน่กินแน่ข้าวปุ้นก็ได้
ไม่จะใส่ถุงไปกินบ้านเด้เพราะว่าไม่มีคนอยู่บ้าน
กินยังไง อันนี้กินกับอะไร
อันนี้เอามาให้ดู
ไม่ได้กิน
ไม่ให้กินมันเป็นของปลอม
สวัสดีค่ะคุณแม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่น้องสวัสดีค่ะ
สำบายดีเนาะค่ะ
สำบายดีค่ะบ่ค่อยได้ออกไปเดี๋ยวนี้
อุ้ย
เพราะว่าแต่ละมือมากินอยู่นี่
หาคือแหล่แท้
เพราะว่าเป็นหมู่ลูกเต้าเขาเขาเอ
หาปลาเมื่อเดียว
ค่ะ
เจสุภัตตาเขาขายของ
มาแล้วเอ็นเอ็นอยู่พี่น้อง
ก็เลยบ่ได้ไปออกไปพุ่นจ้าเถีย
พ่อยามใดก็สวยคือเก่าเนาะ
ค่ะ สวยคือเก่าค่ะ
บ่ฮอบ่
สวยตลอดตลอดกาลค่ะ ทุกมื้อค่ะ
ยังบ่สายเดะเนาะ ถ้าสิตั้งแต่ปีใหม่บ่ทันอวยพรคุณแม่เนาะ
ค่ะบ่เป็นหยังเดะล่ะ
ค่ะ
เอาแก้วมากินแน่มัน
เออ
ปีใหม่ก็ให้คุณแม่สุขภาพแข็งแรงเด้อ
จ้า บ่เป็นหยังค่ะบ่เป็นหยังค่ะ
เอาแก้วมากินตับแน่
ค่ะ
ขอบคุณหลาย ๆ ที่ลูกเต้ามาอวยพร
เงินทองไหลมาเทมาสุขภาพแข็งแรง
ก็มากินเขาอยู่ในรถสนาม
กินเขาว่าอย่าง
อยู่เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้ลูกเต้าได้พึ่ง
แก้ว
สาธุสาธุสมพรปากเด้อ
พึ่งพาอาศัยบารมีคุณแม่
จ้าบ่เป็นหยังค่ะ
ค่ะ
อวยพรคุณแม่ก็อวยพรมาให้คุณแม่แล้ว
แต่แดกสุภาตาตำ
คุณแม่ก็สิอวยพรคืนให้คุณ
ยอดเลย
ค่ะ
ลูก
ค่ะ
อันนี้ลูกสะใภ้เด้ค่ะพี่น้อง
ตัวสิลืมเมีย
ค่ะ
อันลูกสะใภ้นุ้ยเพิ่น
เลย
จ้า
อวยพรให้แม่สุภาพแม่สุภาพก็เลยสิอวยพรคืนให้ว่า
เกี่ยวสุภาตาลืมเมียเลยบ่สุภา
เริ่มอยู่แล้ว
โอ้ติ
ให้อยู่ดีมีแรงสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยตลอดปีตลอดไป ไปไสมาไสกะ
อีกตอนนี้พอมันบ่เข้มเด้ปลาแดกเนาะ
ให้อยู่รอดปลอดภัย
สาธุ
สมบัติเงินทองเงินแสนเงินล้านไหลมาเทมา
สาธุ ขอบคุณคุณแม่ค่ะกินข้าว
จ้า
กินข้าวสวยไปแม่
กินข้าวสวยยังไงหัวแต่กินข้าวเที่ยงว่างั้น
พอ
เอา
เนียนเนียนพอแล้ว
<laughs> ออกมานี่มากินข้าวเช้าทุกมื้อเที่ยงเลยตลอด
ข้าวงายเพิ่นกินข้าวงายบ่แม่นข้าว ข้าวสวยคือข้าวเที่ยง
<laughs> ข้าวง่ายแล้วเที่ยงค่ะพี่
นี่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 เอา
เออ
น้อง
มันสมกับคน
คือกันกับหนูนั่นล่ะ
จ้า อันมื้อนี้บ่ได้ไปน้ำเพิ่นแต่
อะ ไปเพิ่นออกสี่โมงค่ะคุณแม่
อ๋อค่ะ
เอาไปคุณลูก
รถสวนกันว่างหั้นบ่เห็นกัน เพิ่นเข้าซอยหนึ่งหนูออกซอยหนึ่ง
อันเสียวส่วนตัวไปเห็นบ่
บ่ไปนำบ่อนล่ะ
ก็มีกวางบ่
เพราะว่า อั่น ออกคนละซอย
เอารถ
ค่ะบ่เป็นหยังค่ะบ่เป็นหยัง
เพิ่นเข้าซอยหนองโกพวกหนูออกซอย อั่นโลตัส
เอาเอาเอาให้อยู่รอดปลอดภัยสุขๆ
ว่าลาสิบ่ซื้อ
ค่ะ
มันๆ
ของ
ขอบคุณค่ะคุณแม่
เด้อ จ้า กินแม่กินข้าวปุ้นค่ะแม่กินอัน
เบิ่งเรื่อง
อั่น
อันใดตำปูตำปลาตำดงก็มี
สิมาซื้อขนมจีนไปกินบ้าน
ค่ะ
มีอ้วนแล้วมักตำกุ้งสดตัว
โอ้เรามักตำกุ้งสดติ
ฮะ สิเลี้ยงบ่
โอ
เอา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 จักอัน
้ คือว่าถือเลขก็มาอุดหนุนได้เป็นหยัง
เอาจักนั่นนะ
ทั้งผัวทั้งเมีย
ฮะ เอาหยัง
มึงดูกิน อันนี้ก็บ่คิดเงินได้นี่
เอาคุณแม่มา
เอาหยัง เอาละเด้คุณแม่ก็ไปอวยพรคุณแม่เด้ตั้งแต่ปีใหม่มาหัวแต่พ้อหน้าคุณแม่
เจ้าหน่อยไป
หันไปเพิ่นสิเว้าเลี้ยงเจ้าอยู่
ฮะ
เพิ่นสิเว้าเพื่อนเจ้าแล้วบอกให้เอากล้องหนี้พะนะ
บ่ มากินเมี่ยงพี่น้องเว้าโลดข้อยบ่ถือดอก
เช้ามื้อเช้าเว้าเลี้ยงเว้าพื้นเล่า
นี่นี่บอกให้เรากิน
เออ
อยู่
ซ้ำเรานี่
มื้อเช้านี่
กินเมี่ยงพี่น้องกินเมี่ยง บักถั่วแฮบ่
อืมปิดออกแน่
กับแจ่วบองบ่
นี่แต่มื้อเช้าเว้าเลี้ยงเว้าพื้นเล่าอยู่ อันได้ยินตั้งแต่ว่าลิงมักกินบักพร้าวพะนะได้ยินว่า
อืม
เว้าพื้นเล่ามื้อเช้านี่เออเข้าเจ้าเลยว่าเอา
ปลาแดกบ่เข้มได้บ่มาตั้งแต่บุรีรัมย์บ่ได้นี่
เอาว่ามักตั้งแต่แม่บ่โอ้มักตั้งแต่ลูกว่าแม่ตัวแม่ก็มักว่าซั่นมักกินบักพร้าวพะนะ
ชวนกันมาหลายมื้อแล้วเดะแม่บัดนี้มันติดติดคาหาปลา
ถ้าช่วงบ่ได้ล้างมือ
บ่
จ้ะ
เอ้าคือว่าปลาได้หลายแท้มันจังได๋
ได้หลายบัดนี้นางสามเพิ่นมี เอฟ ซี เดะเดี๋ยวนี้
ติ
เขาเหมาเบิดโตใหญ่ใหญ่นั่น
โอ้ยก็บ่ขึ้นฮอดย่าจักโตเนาะ
ฮะ
แทนที่สิเอามาให้ย่าปิ้งจักโตแหน่ก็บ่เอามาเนาะลูกไผก็ได้
มันได้ มันได้สี่โตเขาเจ้าเอาเบิด
โอ
แต่เจ้าของก็กินปลาเข็ง
้ ปาดโพดโพบักโมบักแตงได้ยินอยู่ได้ยินข่าวว่า
เออ
อันลูกชายใหญ่ไปเหมาพะนะเหมาป่าว่าซั่นจมอยู่เด้ล่ะแม่สุภาพก็จมอยู่ว่า
เอา
คือบ่เห็นเอามาให้กินนำแน่เนาะผู้เหมาป่านี่เนาะซั่น
อั่น ได้กำไรนำปลาโลสามร้อยล่ะคุณแม่
<laughs> เออติ
เออแม่น
มีผู้เหมาโลละสามร้อยว่าติ
จ้ะ บอสเหมาโลละ บอสซื้อปลาโลละสามร้อย
บ่ธรรมดาตัวนี้โอ้ยเป็นตาเหมาอยู่ดอกคันโลละหลายปาน
บ่แม่นเหมา เลาซื้อโลละสามร้อย
โอ้
เลาว่าเลาสิเอาคืนอยู่
โอ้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 บ่ธรรมดาบ่ธรรมดาเพิ่นกินหยังอะนั่น
เออ อั่น เลากินเมี่ยงค่ะคุณแม่ เมี่ยงบักถั่วแฮ
แหม
ป้าหน่อยหวัดดีค่ะ
ค่ะมีแตะวัน
โอ้ย เดี๋ยวนี้ก็มีธุรกิจเนาะ
ประจำทุกมือถ้าจะมาร่วมมาซุ่มกันที่นี่ละ
เออ น้ำ น้ำแข็งไสบ่ น้ำปั่นบ่
อืม
อืม
ตอนนี้พ่อใหญ่ยิ้มมาแล้วลูกซีนเลี้ยงค่ะแม่
ปีใหม่ก็ให้แม่หน่อยสุขภาพแข็งแรงเด้อค่ะ
คะ
อย่าเจ็บอ่ย่าจนร่ำร่ำรวยรวย
ค่ะ กันเด้อค่ะเด้อขึ้นแม่หนุ่ยกับพ่อแหลมคือกันเด้อค่ะเด้อมังมีมีเงินก็มา
ค่ะ ค่ะ ลุงตู่ไปไสค่ะ
ลูกตู่นั่งสมาธิในวัด
อืม
ไปนั่งสมาธิ
ท่านมหา
มาหา
อืม
งดเหล้างดบุหรี่
โอ
นั่งส้มาธิเพราะโควิด กินบ่ไหวว่าท่าน
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดได้ก็ดีสุขภาพเจ้าของ
เด้
อืม
เหล้ากันนั่นแล้วก็นั่งสมาธิในวัดนี่นั่งอยู่ข้าง
อืม จ้ะจ้ะจ้ะ
นั่งสมาธิ
โอ้ย
อยู่จังหนึ่ง
อ่า ละเลิกได้ก็ดีใจนำสุขภาพเจ้าของนั่นเนาะอืม
เล่ากันนั่นเด้อ อันนั่นเอาของเล่าน่ะแล้ว
อืม
นี่ตู่ลุงตู่เด็กสกลคนบ้านมิ่งจำศีลแล้ว
นี่ตู่เลาลุงตู่เลาไปจำ เลาไปจำศีลแสดงว่าช่วงนี้บ่ได้เฮ็ด YouTube ติซั้น
ก็เฮ็ดมาทายมาทายแล้วก็ไปแล้วมื้อแรกก็มา
สกลคนบ้านมิ่ง
อ๋อ
ทายอีก
ค่ะ
มาทายอยู่ ยังว่าโอ้โอ้ก็สิแซ่บเนาะมันกินบักถั่วแฮกับปลาแดก
การเนี่ยมือแม่
กินก่อนซะเนาะมันสิบ่ได้ขายข้าวปุ้นเด้บัดนี้
บ่ อยู่บ้านเลาบ่เคยได้กินจั่งซี้แหมเพราะว่า
ใช่ใช่
อั่น หนูบ่มักกินนั่นน่ะ เลา
ยังไง
เลา เลาก็บ่มีหมู่
นี่นะ
ผู้เฒ่ากินจั่งซี้ล่ะเมี่ยง
กิน อือ ผู้เฒ่ากินจั่งซี้
เออจะย่ำไร
เอาบักขามเปียกมาให้เราเนี่ยบักขามเปียกมากินกับปลาแดกบอง
ผู้สาวยังยิ้มไปได้ไงยังบ่ทันมาครับ อย่าย่ำหลายพอว่า
เพราะว่าอั่นหนูบ่มักแนวแบบนี้นั่นนะ
หมดเท่านี้เลย
เลาเลยบ่มีหมู่กิน
เออจักสิกินกับไผเนาะเมียก็บ่กินเนาะ
อย่าย่ำ พอนะอย่าย่ำหลาย
มื้อเช้าก็ร้ายกัน
เท่านะ
หนูขอปลาเข็งมาปิ้ง จ่มให้หนูว่าเอาไว้ท่าป่น โอ๊ย พ่อใหญ่สิพาหนูกินแต่ป่นอยู่นี่ แนวใดมันแซ่บให้หนูกินแหน่เป็นหยังซั้นดอก
แม่น
ปลาบักหลายสิให้หนูมาป่นจั่งใดซั้นดอก
เพิ่นบ่ได้ไปครับ
ให้
คนเทละ
อยากขาย
หนูปิ้ง
โต
ของครับ
กินแหน่
สองโตว่าติ
มันก็อยากปิ้งเนาะ
ประหยัดติ
บ่ เลาว่าจั่งใดบุ เลาว่า อั่น จักความรู้สึกนะ
ปิ้งมันก็บ่นั่นแหม่บ่สมประทาแม่
ปิ้งก็บ่ได้ปิ้งหลาย ปิ้งสองตัว
กินมาบุนี่ปิ้งแล้ว
กิน ปลาเป็นสิบตัว
มันหัวแน่ยัง
เมียสิป่นโอ้เมียสิปิ้งก็บ่ให้ปิ้ง
อั่น
เพิ่นไปอยู่ครับเพิ่นไปอยู่
มีแต่ป่นติ
หนาวปานใดก็ไป
ครับ
แม่น
หาตัว
พ่อเพิ่นตอบแล้ว
อั่น
เมียสิปิ้ง
เพิ่นไปอยู่
พ่อ
เมียสิปิ้งก็บ่ให้ปิ้ง
อือ ซามหนูกินได้ก็ให้หนูกินแหน่เป็นหยัง
มีแต่เอาแป้งไว้ถ้าป่นบ่
เออ ซามหนูกินได้ก็ให้หนูกินแหน่เป็นหยังแทนที่สิ
พูดตำเหนียวที่แสบมาครับ
โอ้ยเนาะแต่ได้
ว่าแนวใดแซ่บเฮ็ดโลดเฒ่าคือบ่ว่า
แต่ได้ตนซาดเนาะ
ป่น เอาจ่งไว้ท่าป่นแหมเฒ่าสิมาปิ้งเล่นเฮ็ดหยัง เพิ่นว่าปิ้งเล่นจั่งใดก็ยังว่าสิปิ้งกิน
บ่แม่นเราเป็นคนมักจั่งซี้มักกินคือของมักกินคือแม่นี่แหม
เออ มักป่นมักนึ่ง
มักป่น มักป่นแล้วก็มักนึ่งมักทอดไปจั่งซี้แหม
แม่น
เออ
จ้า
เออเราบ่มักกินแบบนั้น
สรุปมื้อเช้ารู้แม่รู้บ่
เออ
กินข้าวคนละเที่ยญ้อนผิดกัน ขอปลาปิ้ง <laughs> พอดี
ตนซาด
มัน
ลูกลูก
หามันเลย
ลูกลูกมาหาก็ค่อยได้คุยกันเดะนี่ กำลังเว้ากันนี่ เว้ากันแล้วก็ชวนกันมานี่
เออกะซ้ำหัวมันต่อพิษกันแต่ปากดากมันถือกันอยู่
สำคัญบ่ถูกเทิงปากเทิงดัง
แม่ก็บอกไป
ยามมื้อเช้ายามมื้อเช้าผิดกันปากผิดกันยามมื้อแลงดากถือกันบ่เป็นหยังดอก
ผู้ใดรู้ว่าเจ้าจีบพระเจ้าบอกนะครับ
ป๊าดเบิ่งเพิ่น
พระเจ้าบอกเนาะไม่ไปหูดอกที่ต้องการพระเจ้าบอกเนาะ
แซ่บบ่เฒ่า พ่อใหญ่
ไม่ไปหูดเจ้าบอก
แซ่บบ่
ไปก็หูบ่แหละเนาะ
โชว์แหน่ โชว์แหน่
คุยคุยโชว์เนี่ยนี่ต้นมะขามเห็นบ่
หมวก หมวกนี่ หมวกนี่ก็ เอฟ ซี เพิ่นซื้อให้เดะหมวกนี่
โอ้ยทำไรแตก
หือ
พ่อใหญ่นี่
เจ้าของนั่งเฝ้ายังสิมาน้ำลายแตก
อันนี้ก็ยิ้มอย่างเดียว
ว่านี่กินเด้
อือ
เอาโดนๆแล้วกินเที่ยนึงก็ให้เรากิน
ก็เลาชื่อพ่อใหญ่ยิ้มเนาะ
วัดดีกล้องเพิ่นนั่นน่ะ
แน่ดอก
ยายยิ้ม
ยิ้มอย่างเดียว
บ่ค่อยมีเด้
คนมีความรักนี่อารมณ์ดีเนาะ
อ้าวแม่ก็หูแม่ แม่ก็หู
โอ้ ติดตามข่าวสารบ้านเมืองคือกันอยู่
อ้าว
ใกล้มีข่าวดีไปยายยิ้ม
เออ
แซ่บ
ใกล้แล้วครับ
แซ่บแซ่บแซ่บ
เอาแน่ๆเด้อ
แซ่บหมดล่ะ
คนดังเนี่ย
จักเปอร์เซ็นต์แล้ว
ดาราดังเนี่ยดาราดังเนี่ยน่ะ
ของฟรีนั่น
จักเปอร์เซ็นต์แล้ว
กินจักโตจักคำนับไปอยู่เด้อนั่งจ้องอยู่นี่
จักเปอร์เซ็นต์ล่ะโอ้มันสิมาถาม
คำละบาท
เอาสิไปถามหยังคนอื่นเนาะ
ข่อยจังได
เอาคือบ่มีประเดี๋ยว
เออถามเจ้าของตัวเสียง
ถามเจ้าของตัวแหม
คือว่าหน่อยลงแล้วมัน
เอกเอา
มันปลาแดกหลายกว่าเลย
ฮ้วย
นั่นละ
ว้าวเอกว่ามาคุด
ไก่ไปไก่ไป
เดี๋ยว
ห้อมไป
ยังยังครับ
ขาด
ห่วย
ยังบ่ห้อมหรอก
ยังบ่ห้อมบ่
ตั้งขามหวาน
เด้
ครับ
ขามเปียก
เนาะหน่วยบักขามอยู่หั่นก็มี
อ๋ออยู่อยู่ขั้นที่ว่ากำลังดูใจกันอยู่แม่นบ่
ครับ
อ๋อใช้เวลาแหน่จักหน่อย
นี่ต้นบักขาม
ใช้เวลาแน่
อืม
ออกช่องพ่อแหลมนะครับคุณนะครับ
หน่อย
ใส่โดนหลายเด้อ
เบิ่งพ่อใหญ่ยิ้มปวกกินแต่ใน
เออ เอ้าพ่อใหญ่ยิ้มเจ้าคือกินบ่กินเปียกมัน
ขอกินได้แก่ครับ
หือ
ครับ
อันนี้แน่ได้ไม่แก่แล้ว
เอากินกับบักสมมันจะค่อยบ่ฝาด
พ่อใหญ่เจ้าสิกินหยังเนี่ย
กับมะขามเปียก
มันมีอย่างแน่
มีข้าวปุ้นกับตำบักหุ่งหั่นล่ะ
ตำแซ่บแซ่บ
เอาพุ่นปลาบ่
กระเทิน
เทิน
น้ำปลา
กระเทิน
เทิน
น้ำปลาน้ำปลา
กระเทินปลาทูเทินปลาทู
สิปลากับว่าปลาสิ
ทิก็บ่ทิ
สิทิกับว่าทิใส่ปลาแดกน้ำกันไง
น้องเบิ้งแซ่บ
เอาสองชุดเอาสองชุด
เริ่ม
ใส่ถุงบ่
เอาพุ่นไป
ใส่ถุง
ที่เศร้าหรอก
อ่ะ
ข้าเจ้าว่า
ฮะ
แซ่บเลย
เดี๋ยวสิ
ข้าเจ้าจมของข้าเจ้าจม
โอ้
บ่ทันได้กินเด้อแบนน่ะนะแต่ถือเลขแต่งวดก่อนถ้าได้กินเด้อแบนเด้อแบน
กินเลยเลย
อ่า
กินกลมวะ
พ่อ พ่อ
บ่บ่บ่
แม่เราอันนี้แล้วเด้อ
คือ
บ่
ถา
บอกกลม
ถามหาดอกกลมน่ะนะ
มหาแบนละเด้อถามหาลังนกอะเด้อ
เรากินอันนี้พี่น้อง
เอากลมนะ
กินเมียงเมียงบักถั่วแฮ
บ่ลืมเด้แบนน่ะนะ
เนี่ยผักมา
แซ่บเลย
ถือเลขฮอดหางวดแล้วยังบ่ทันได้กินพ่อขวดอยู่
แซ่บเลย
โลละสามร้อยก็มาเนาะ
เจ้าดอกให้หยุดมันบ้างเลย
อัน
ฮะ
ไทยเอิ้นหยังเหรอ
ให้หยุดมันบ่
อันบัก
ให้หยุดมันบ่บ้านไหนก็ให้เรา
บักถั่วแฮนี่ไทยเอิ้นหยังเหรอ
เมียง
บ่แม่น
พี่น้องผู้ใดรู้จักมาโครแห่นะครับภาคกลางเขาเอิ้นหยังครับถั่วและบอกบ่แม่น
ไม่ใช่ บ่แม่นถั่วแฮถั่วแลถั่วแฮบ่
เอาเลย
จัก
เรียกตัวแรก
บ่แม่น
ผู้ใดรู้จักมัก
ตาเอาไหม
มักถั่วแห่ภาษาภาคกลางเขาเอิ้นหยังครับ
เอาดอก
มันมือแล้วจะฮู้
บ่สิไปลงคลิปแหม
เศร้าแล้ว
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวสิบอก
เราจ้า
เออ
พันหนึ่ง
ถั่วแห่ก็ได้ตัว
ถั่วแฮบ้านเฮานี่ล่ะเนาะ
เออถั่วแห่กับฮอดฮูกโลด
เพราะว่าอันผู้เพิ่นเบิ่งเฮาก็สิมีแต่คนบ้านเฮานี่ล่ะ
ยังสอบมือเศร้าเนี่ย
อีพอแหลมคือกินเป็นตาแซ่บกว่าจ้า
ฮะ สอบมึงบ่
แซ่บอยู่แซ่บอยู่
มักแปบบ่แม่นเนาะบ่แม่น
บ่แม่นบ่แม่นบักแปบบ่แม่น
แม่ก็แม่ก็เขียนว่าถั่วแห่แล้วแม่ฮอดฮูกโลดสระแอฮอดฮูกโลด
อืม เออ
เพราะว่า
เฮาแอแฮโลดเอาตำโทษค่ะ
เพื่อนว่าจะปิดไงก็เลยบอก
เขาเอิ้นว่าถังถังแหละ
ไหน มื้อนี้มีโอกาสมาอุดหนุน
ถังเลาะ
ปิดทุกวันอาทิตย์
นางเอกเก๋เพิ่นเนาะค่ะ
เอาให้เวลาเมียค่ะซักผ้า
ชมชมน้ำยาเพิ่นก่อน
ถังแหละ
นี่ล่ะ
เอ้า
ราคา
มันคือสิเบิดล่ะ
สิหมดแล้วค่ะ
ใช่ล่ะโอ้นี่
จ้า
พอแล้วตอนนี้
แคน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 
น้ำยา พี่น้องผ่านไปผ่านมามาแวะได้เด้อค่ะหน้าวัดกลางค่ะ
ค่ะ
ร้านนางเอกเก๋สุภัตตาตำบักหุ่งเพิ่นก็แซ่บแซ่บเด้อพี่น้อง
เกือบเพิ่นบ่ได้กินพี่น้อง
ที่พอแก้แล้วตัว
มีเบิดซุตำเด้
แก้แก้ได้แล้ว
มีแนวรอลูกค้าพร้อมเด้อก่อนสิได้ขายของ
แห้ครับผม
ก็ต้องให้รอให้กินก่อน
อืม
ตัวและครับ
อืม ต้องต้องมีอาหารว่างบ่
แม่นค่ะ
ครับตัวและ
เมื่อวานกับบักท่าน
เออเบิดไปบักทัน
แม่นบ่แม่
ท่านหมดแล้วคุณแม่สุภาพนั่งกิน
อันบักทันสามรสบ่
เขาเอิ้นแม่เขาเอิ้นเขาเอิ้นแร่
ท่านน้อยๆไหม
ส้มๆ
แม่ตัวแร
แม่น
หวานๆอ่า
ก็ได้ครับตัวแร
ตัวแร่
ตัวแรมาตัวแรแม่
ฮะ
ตัวแร
ถั่วแลบ่เพิ่นบอกแล้วบ่
แม่
ตัวแร่อีหลี
ไอ้ตัวแข้งแข้งหมอน
ถั่วแลอีหลีเพิ่นว่า
ตัวแห้ก็ได้
แซ่บบ่พ่อ
แซ่บ
เพราะว่าอั่นอยู่บ้านเลาบ่มีหมู่กินพี่น้องเลาแซ่บเมี่ยง
อ๋อบอแมนเด้อถั่วแห้งคือถั่วแห้โอเคครับถั่วแร่ถั่วแห้โอเคครับ
เมี่ยงบักถั่วแฮ <laughs>
ผมว่า ทำโทแรกเขาต้มแล้วต้ม
บ่ถืออยู่ว่าตัวแรก
ฮะ
ตัวแห่กับตัวแร่
เอาพี่น้องคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะมื้อนี้มีโอกาสมาอุดหนุนสาวเก๋เพิ่น
นั่นเอ้ยเบิ่งดูเบิ่งดูเบิ่งดูรักความเบิ่งดูพี่น้องทำพาไปเบิ่งลูกเบิ่งดู
รักหยัง
เขา
เอาซา
<laughs> สำหรับคลิปนี้
จักหน่วยสามหน่วยบาท
เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ
เบิ่งดูสำนีก็เอาเบิ่งดู
ขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะสำหรับคลิปนี้สำบายดีค่ะ